สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาดู ถังอบไก่นะครับ ตัวนี้ที่เราจะเปิดร้านพรุ่งนี้นะครับ ก็มีถังอบไก่อบเนื้ออบหมูนะครับ แล้วก็มี เตาย่างนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรย่างนะครับ สามารถที่จะพลิก กลับได้ง่ายสะดวกมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ถังอบนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ เป็นตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เรา พัฒนามาจากตัวก่อนนะครับ ตัวก่อนจะ สูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็นำมาพัฒนาใหม่นะครับทำให้พอดีนะครับ ยืนพอดีเปิด อบได้ง่ายนะครับ ด้านในก็จะมีตะแกรงอย่างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราไม่ใส่ตะแกรงเราก็เอาตะแกรงออกนะครับ จะใช้เป็นการแขวนก็ได้นะครับ เตาก็จะใส่ด้านในนะครับ ด้านในก็จะทำเป็นขาโต๊ะไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเตามาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเตามาใส่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะทำการอบไก่พรุ่งนี้นะครับ อบไก่สวยๆนะครับ เป็นตัวเลยนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ มี ทำเป็นประตูไว้นะครับ เวลาเราใส่ เติมถ่านก็ จะสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายง่ายนะครับ ไม่ร้อนมือไม่ต้องไปเอื้อมนะครับ ใส่ช่องนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเติมได้เลยนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้ก็เป็นวาล์วที่ น้ำมันนะครับ พอเราย่างจะมีน้ำมันหยดลงไปนะครับ ก็ สามารถที่จะ เปิด วาล์วได้นะครับ เก็บน้ำมันได้นะครับ ตัวนี้นะครับเดนน้ำมันได้นะครับ มีฝาปิด มิดชิดนะครับ นี่ครับ ปิดนะครับ ท่อตรงนี้ก็คือท่อดูดนะครับ เวลาที่ไก่ นะครับ เวลาเราอบไปนะครับ น้ำมันจะหยดลงในถ่านนะครับทำให้มีควันนะครับ ตรงนี้ก็มีหน้าที่ที่จะดูดนะครับ ดูด ควันพวกควันกลิ่นนะครับ ก็ระบายออกในท่อนี้นะครับ นี่นะครับทำยาวแล้วก็ ทำใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถที่จะดึง พวกควันที่ทำให้ ไก่เรามีกลิ่นนะครับ เพราะว่าเราปิดฝานะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าก็ เป็นช่องลมนะครับทำให้ เตาเราไม่ดับนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เตาถังอบนะครับ ส่วนเตาย่างตัวนี้นะครับ ตัวความสามารถของเขาก็คือการพลิกกลับนะครับ ดูนะครับ ผมจะกดเบาๆนะครับ กดด้ามตัวนี้เบาๆนะครับ เขาก็จะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนได้แบบนี้นะครับ ผมจะทำตัวนี้จะ ทำปลาเผานะครับ ตัวนี้ชุดนี้ไปทำปลาเผา ส่วนตัวนี้จะทำเป็นอบไก่อบหมูนะครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ทำการรีวิวสวยๆให้ดูนะครับ ว่า ปลาเผา ปลาเผาปลานิลเผานะครับคลุกเกลือนะครับตัวนี้ก็ ไก่อบนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นซี่โครงนะครับซี่โครงหมูนะครับเป็น พวก คอหมูย่างนะครับประมาณนั้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานของเตารุ่นใหม่เพราะว่าตัวเก่านี่ใช้งานดีมากนะครับแต่ว่าจะสูงหน่อยนะครับตัวนี้ก็พัฒนาใส่วาล์ว แล้วก็ทำให้ ยืน อบได้พอดีนะครับพอดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของวัชพล อินเจเนียริ่งนะครับ ทำเตาเผาถ่านนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับหลายอย่างนะครับทีนี้ก็มาเปิดร้านนะครับเป็นร้าน ขายขนมด้วยนะครับแล้วก็ขายอาหารนะครับเพราะว่าหน้าร้านติดถนนเมนใหญ่นะครับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็พิกัดร้านก็อำเภอห้วยผึ้งนะครับบ้านกระบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0630349728 แล้วก็มีแอดมินเพจของเรานะครับ เตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับก็ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0804255595 นะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับหรือว่าติดตามFacebook วัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนแล้วก็พิญญพัฒน์ดวงนามนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ